สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเซ็งออกง่ายแต่ชัวร์แล้ววันนี้บีมจะมาอัปเดตรถกระบะ4ประตูโยกสูงราคาถูกๆและตอนนี้นอกจากบีมอยู่กับคันนี้เลย MITSUBISHI TRITON รุ่น 2.4 พัทรถปี 2012 และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์แมนนวล5สปีด และคันนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ 178,000 บาทเท่านั้นจ้าและคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักมาทางไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง แล้วออปชั่นคันนี้บอกเลยว่ามีมาให้จัดเต็มและซีมีอย่างกันแน่เดี๋ยวบีมให้เบิงเริ่มจากด้านหน้าตัวรถคันนี้กันเลยจ้ะ
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะตกแต่งเป็นตัวลายรังผึ้งและคันนี้พี่น้องไฟหน้าสภาพสวยบ่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมีมาให้สองคู่หน้าและเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมันจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%คานด้านหน้าบ่มีรอยแกะรอยไขและฝากระโปรงคันนี้พี่น้อง ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าและสีตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคันและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องโครงสร้างตัวรถคันนี้นอกจากซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งหัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%รอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมมาจากโรงงานคันนี้รับประกันโครงสร้างตัวรถให้เลยจ้าและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องคันนี้บอกเลยว่าหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขและภายในคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทนได้เป็นตัวสีดำตัดกับตัวสีเบจและคันนี้ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงานแอร์ดีไซน์วงกลมและคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์แมนนวล5สปีดและตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำดูแลรักษาง่ายได้เป็นตัวเบาะหนังแบบเจาะรูระบายอากาศทั้งหมด2แถวตอนกันเลยจ้าสีตัวรถคันนี้บีมบอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคันและออปชั่นด้านท้ายพี่น้อง ไฟท้ายคันนี้บ่มีรอยแตกรอยร้าวและคันนี้มีมาพร้อมกับไฟเบรกโดยสารด้านล่างกันชนพี่น้องคันนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก2ตำแหน่งบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นมีมาให้จัดเต็ม และส่วนรถคันนี้พี่น้องสูงถึง 70,000 บาทกันเลยจ้าและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องซีลซอกด้านข้างฝั่งคนขับนอกจากหัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไข สติกเกอร์บอกลมยางอยู่ครบ หัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้าพี่น้องและบ่มีรอยสาดสีพ่นสี และฮอยตอกเมกอาร์คฝั่งคนขับ คันนี้บีมบอกเลยว่าบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า 100% และหัวน็อตคันนี้พี่น้องบ่มีฮอยแกะฮอยไข คันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้าได้ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิมมาจากโรงงาน และตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆ บอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยู่อย่ารอช้า มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 178,000 บาทเท่านั้นจ้า สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้า ที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้า ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้า บีมฟรีแวตให้อีก 7% สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้า และสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้า บีมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า